ผู้เสียชีวิตที่บ้าน ผู้เสียชีวิตข้างถนน ยอดผู้ติดเชื้อวันละ 20,000 กว่าคน นี่คือจุดสูงสุดของการระบาดหรือยัง และหลังจากนี้เราควรทำไง วันนี้เรามาคุยเรื่องนี้กันครับ
Why It Matters Now คุยข่าวให้เกี่ยวกับคุณ
ในเดือนสิงหาคมเนี่ยสังคมเราก็เป็นกังวลนะฮะหลังจากเราเห็นข้อมูลผู้ติดเชื้อ 20,000 รายต่อวัน ในช่วงตลอดติดกันมาหลายหลายอาทิตย์เลยนะฮะก็ทำให้เราเป็นกังวลว่าตอนนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดเนี่ยเราถึงในจุดพีคเดียวกับอินเดียหรือยัง ก็วันนี้เรามีคำตอบนะฮะเรามีข้อมูลจาก Our Data นะฮะที่เขาเอาผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยไปหาสัดส่วนต่อประชากร 1 ล้านคนนะฮะ ก็ตอนอินเดียนะฮะในช่วงเดือนพฤษภาเนาะตอนนั้นก็เป็นช่วงพีคสุดของการระบาดเลย ตอนนั้นสัดส่วนผู้ติดเชื้อรายใหม่ต่อประชากร 1 ล้านคนนะฮะอยู่ที่ประมาณ 282 รายครับ ขณะที่ไทยเราตอนนี้นะฮะอยู่ที่ 288 รายครับ.97 ด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเกินอินเดียไปแล้วครับ ก่อนที่เราจะไปคุยกันว่าประเทศไทยถึงจุดพีคหรือยังนะฮะขออธิบายคร่าวๆก่อน จุดพีคของผู้ติดเชื้อนี่คือเวลาที่ผู้ติดเชื้อนะขึ้นไปสูงที่สุดนะฮะหลังจากนั้นเราก็จะตกลงมานะฮะก็คือผู้ติดเชื้อจะค่อยๆน้อยลงนะฮะแต่ถ้ามันยังไม่ถึงพีคที่สุดเนี่ยผู้ติดเชื้อก็อาจจะเพิ่มขึ้นไปได้อีกนะอาจจะไม่ใช่แค่ 20,000 เหมือนตอนนี้อาจจะเป็น 30,000 40,000 50,000 ก่อนจะค่อยๆลงมานะฮะ ก็ผมได้คุยกับนายแพทย์บวรสมนะฮะลีลพันธ์คือหนึ่งในทีมงานนะฮะที่จะทำแบบจำลองตัวหนึ่งนะที่คาดการณ์สถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิดนะฮะหลังที่มีการล็อกดาวน์ตั้งแต่ช่วงเดือนกรกฎาคมก็คือนายแพทย์ก็ได้ประเมิน scenario ออกมา 2 อย่างนะฮะคืออย่างแรกเนี่ยก็คือตอนนี้ไปถึงจุดพีคแล้วล่ะแต่ว่าไม่ใช่จุดพีคทั้งประเทศนะแต่คือจุดพีคบางพื้นที่โดยเฉพาะในกรุงเทพและปริมณฑลก็อย่างที่เราเห็นกันว่าตอนนี้อันดับจังหวัดที่ติดเชื้อในสุด10 อันดับเนี่ย คือกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยอยู่หมดเลยก็อย่างเช่นกรุงเทพวันที่10เนี่ยอยู่ที่ 4,000 รายนะฮะ สมุทรสาครเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,600 แล้วก็สมุทรปราการอยู่ที่ประมาณ 1,600 รายนะฮะ 1,000 แล้วก็ 6 รายนะฮะคือถ้าเกิดเป็นไปในกรณีนี้เนี่ยก็แปลว่า จำนวนผู้ติดเชื้อหลังจากนี้จะลดลงนะฮะ ครับสำหรับแบบประเมินที่2นะฮะก็ทางนายแพทย์บวรสมก็ค่อนข้างจะให้น้ำหนักกับทางนี้ด้วยนะฮะก็คือเรายังไม่ถึงจุดพีคครับ ยอดผู้ติดเชื้อเรายังไปได้ไกลกว่านี้มากนะฮะซึ่งถามว่าทำไมมีเหตุผล2ประการนะก็คือ1ก็คือ เรายังตรวจไม่พอตรวจน้อยกับข้อที่2ก็คือแอนติเจนอาจจะมีความผิดพลาดได้นะฮะซึ่งนายแพทย์บวรสมก็สรุปว่าแต่ถึงยังไงก็ตามนะฮะสถานการณ์ตอนนี้นี่ยังไม่ร้ายแรงเกินกว่าใช้มาตรการภาครัฐควบคุมนะฮะ ก็ทีนี้เรามาดูกันต่อไปนะฮะว่าทำไมทั้งที่เราล็อกดาวน์เนี่ยจำนวนผู้ติดเชื้อนี่ยังเพิ่มสูงขึ้นตลอดเวลานะก็คือดูจากประสิทธิภาพที่ตัวแบบจำลองเขาออกมานะฮะเขาบอกว่าการล็อกดาวน์เมื่อช่วงเมษายนปีที่แล้วนะมันให้ประสิทธิภาพในการลดเชื้อถึง 60% นะฮะแต่มาถึงรอบนี้นะตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเนี่ยไม่มีรอบไหนสามารถลดผู้ติดเชื้อได้ถึง 10% เลยนะฮะ ครับก็เหตุผลที่ทำให้การล็อกดาวน์รอบนี้เนี่ยไม่สามารถลดจำนวนผู้ติดเชื้อได้เนี่ยก็มีเหตุผลหลักๆอยู่3ประการนะฮะประการแรกนี่คือตัวเชื้อไวรัสเนี่ยกลายพันธุ์นะฮะกลายเป็นเดลต้าด้วยนะฮะแล้วก็ครอบคลุมจำนวนผู้ติดเชื้อจำนวนมากของไทยตอนนี้ก็ประมาณ 91% นะถ้าผมจำไม่ผิด ครับก็ตัวไวรัสตัวนี้มันทำให้ผู้ติดเชื้อคนหนึ่งเนี่ยสามารถแพร่ไปให้คนอื่นได้ถึง 5-8 รายเลยนะฮะจากเดิมที่ประมาณ 1-3 รายนะฮะสำหรับประการที่2นี้ก็เป็นเรื่องที่เรารู้กันอยู่แล้วนะฮะคือประเทศเรากระจายวัคซีนได้ช้าและเรามีวัคซีนอยู่ในมือน้อยคือตอนนี้เนี่ยผ่านมาประมาณ 6 เดือนแล้วนะฮะตั้งแต่การที่เราฉีดเข็มแรกเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์นะฮะเราฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 ให้ประชาชนได้แค่ 7% เท่านั้นนะฮะขณะที่วัคซีนเข็มแรกประชากรได้รับเพียงแค่ 25% นะฮะ ซึ่งสำหรับเหตุผลตรงนี้นายแพทย์วรสมได้อธิบายเพิ่มเติมว่าคือตอนนี้การแพร่ระบาดเนี่ยมันได้ลงไปในครัวเรือนแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วถึงยังไงเรากันไม่ให้คนออกมาจากบ้านแต่เมื่อคนหนึ่งติดเชื้อก็อาจจะติดเชื้อกันในบ้านอยู่ดีซึ่งวิธีการที่คุณหมอแนะนำก็คือยังไงเราก็ต้องเร่งตรวจให้มากที่สุดแล้วก็เร่งแยกผู้ติดเชื้อให้มากที่สุดครับ ครับและหลังจากนี้เราควรทำอย่างไรดีต่อไปนะฮะครับนายแพทย์วรสมก็ได้เสนอมาตรการระยะสั้นนะฮะแน่นอนครับว่าเราต้องเร่งตรวจนะฮะเร่งตรวจให้ได้มากที่สุดเพื่อจะแยกผู้ป่วยออกจากผู้ที่ไม่ป่วยนะฮะและหลังจากนั้นเราต้องไม่ลืมนะฮะว่าเราต้องตามดูระบบสาธารณสุขอื่นๆทั้ง home isolation Community isolation รวมถึงการจัดยาให้กับผู้ป่วยอะไรก็ตามนะฮะเราต้องดูแลให้ครบนะฮะประการที่2นะฮะคือการทำให้การล็อกดาวน์เนี่ยมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นฮะซึ่งมันสัมพันธ์กับข้อ1นะฮะเมื่อล็อกดาวน์แล้วเราก็ต้องไม่ลืมอีกประการหนึ่งนะฮะเยียวยาให้ทั่วถึงตรงนี้คุณหมอก็เน้นเหมือนกันนะครับและสำหรับข้อ3นะฮะก็คือการเร่งฉีดวัคซีนเนี่ยให้ทั่วถึงมากที่สุดนะฮะในทุกกลุ่มประชากรครับ สำหรับมาตรการเมื่อสักครู่ก็เป็นมาตรการระยะสั้นนะฮะคือคุณหมอวรสมก็เสนอมาตรการระยะยาวมาอีก3ประการนะฮะมาตรการแรกคือเราควรจะพัฒนาระบบ early warning ฮะคือสัญญาณเตือนที่บอกว่าตอนนี้สถานการณ์การระบาดเราอยู่ในจุดไหนแล้วและเราควรจะวางมาตรการอะไรต่อไปสัญญาณเตือนก็อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยผู้ป่วยในห้อง ICU เนี่ยเรามีในระดับเท่าไหร่แล้วเรารองรับได้พอไหมข้อที่2ก็คือเรายังสอบสวนโรคได้อยู่ไหมนะฮะข้อที่3ก็อย่างเช่นผู้ป่วยนอกที่เข้าไปรักษาในโรงพยาบาลเนี่ยอยู่ดีเกิดติดโควิดหรือเปล่าครับสำหรับข้อ2คือเราควรจะมีมาตรการล็อกดาวน์ในพื้นที่ที่เล็กลงนะฮะอย่างเช่นเขตแขวงอำเภอตำบลนะฮะตรงนี้คุณหมอบอกว่าถ้าเราสามารถทำแบบนี้ได้เนี่ยเราทำให้ระบบเศรษฐกิจในพื้นที่อื่นมันยังโฟลว์ไปได้แล้วก็ควบคุมโรคได้นะครับสำหรับข้อที่3นะฮะเราต้องไม่ลืมดูสถานการณ์ประเทศเพื่อนบ้านรอบข้างด้วยนะฮะเพราะเราต้องไม่ลืมว่ายังไงยังไงคือถ้าเราไม่สามารถหยุดการแพร่ระบาดทั้งหมดได้เนี่ยเราก็ยังระบาดกันได้นะฮะสำหรับไวรัสที่มันมาตามอากาศแล้วก็ติดเชื้อกันได้ง่ายแบบนี้ครับ อย่าลืมติดตามรายการ Why It Matter Now ทุกวันศุกร์ในทุกช่องทางของ The Matter นะครับขอบคุณครับ
Why It Matters Now คุยข่าวให้เกี่ยวกับคุณ